เลขสามตัวเราเราหมุนมันจะเป็นหกตัวแต่ได้มันก็ไม่ขาดทุน
ครับ
จ้ะร้อยคูณร้อยก็ไม่ขาดทุนเลย
ร้อยคูณร้อยก็ไม่ขาดทุน
จ้ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ โอ้กบทอง
มีเลขเด็ดบ่พี่น้อง ตัวใด
อืม
เอาเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอา
ตัวใด
ตาดิ
ตัดดิ มีบ่ครับมีบ่นี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวใดเบิ้งให้แน่
สีทอง
เออ
ออกแท้บ่ ออกแท้บ่
ออกออกออกอีหลี
อืม
ออกออกเข้าวะ
ออกออก
ออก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 
เอาเอา
ออก
ออกไม่ทีแล้ว
อ่ะเอาเอาไปเดี๋ยวขอให้เอาไปให้ยายกบทองทำพิธีแล้ว
สาธุ
สาธุสาธุ
อ่ะอีกมาอันหนึ่ง
ให้ผมมายิบครับ ฮะเอา
ดีเด้อ
หลวงเลยแหละ เดี๋ยวขอ เออในในเนี่ย สามตัว เออ
อืมมีการเฉพาะเจาะจงอีกแหละมันมีเส้น
มีเฉพาะจอจ้องอีกเสือเรื่องโอ้ เอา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 กบกระโดดกบไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเอา เฮ้ย เอา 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 บอสามได้ครับ สาร โอ้ยออกอีหลี กบทองกบทอง
ปลาตัวเล็กๆเอง
กบทอง กบทอง โอ้ยของขลังเลยตัวนี้กบทองนี่
กบเลาก็ซื้อเขามาแต่พู้นล่ะ
แต่หายากเด้กบทอง เด้อีกสักครู่ห้าสิเบิ่งเลขในกบทอง
เทวดาน้อยวันนี้ยายขอโชคขอลาภกับหนูนะลูกนะ อ่า มาแม่นๆเลยสามตัวเลย หมูกินไก่
อืม เทวดาน้อยสิบ่กินเนื้อเลยติ
จ้ะ
อืมครับ
กินผลไม้ กินผัก
ทีนี้ป้าก็จะทำยังไงนั่งสมาธิเอาบ่ป้า
จ้ะเดี๋ยว ตั้งนะโมก่อน
อ๋อจะเชิญเพิ่นมาบ่
นะโมตัสสะจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อืม
ธัมมังนัมสสามิ
ออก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  ออกอืมอืม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุ เทวดาน้อยวันนี้ยายขอโชคขอลาภกับหนูนะ ให้โชคให้ลาภยาย ให้แม่นๆนะลูกนะ
อืม ออกออกออก กบทองกบทอง เอ้ยออก ออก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  ออกอะไร ออก อืม อืม ออก หืม เหมือนเป็นเลขห้า หืม อืม
มาท่านไปหาแล้ว
ออก
ชั่วโมงของเรา สองสาม สองสาม นานเอาอีกแล้ว ครับ ครับนี่นะครับ อันนี้ผมก็จำไม่ได้รอถามแกเองแกกำลังทำวิธีอยู่ ครับ แล้วไอ้ไอ้สุรินทร์ทีวีเขามา เขามาถ่ายทำเขาก็เลยให้แกทำพิธีครั้งหนึ่งไม่ ไม่นานหรอก ประมาณชั่วโมงก็หมดแล้ว อันนี้จำไม่ได้หรอกนะที่ทำเมื่อวาน อ่า นี่ นาลาที่เอาหัวหมูมาทำครับ ครับสี่หนึ่งหนึ่งกับห้า เอที่ตรงสอง
สาธุได้แล้วบ่ครับ
ขออัน อัน
ได้เลขแล้ว
แกจุดจอมปลวกแกหนึ่ง เทวดาน้อย ไหว้อยู่ จะใกล้ๆวันจะออกนี่ละ วันพระหน้า วันพระหน้า
สาธุสาธุ
ครับ ขอให้โชคครับ
ทำไมมันพูดแต่ว่าออกออกฮะนั่น ออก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 อยู่นั่นเลย อืม อืม ออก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  โอ้มันขู่กัน ออกออก
ตัวนี้ตัวนี้
อืม
อืม เก้า
เก้าศูนย์บ่พี่
อืม ออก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 
เก้าศูนย์
ออกออก
เห็นตัวไหนคุณแม่
กบกบก็เก้าได้กบ
กบกับเก่าเออ
กบกับเก้าเลขกบกับเก้าได้ครับ
เนาะบอสับ
จังเรียกว่าอยู่ ผมว่าสี่แล้วครับพี่
โอ้ลดเพิ่มเต็มเดียว
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์สี่
อ๋อครับครับ
โอ้โอ้
เอา
เอ๊ะกบนี่ก็คือขี้ดื้อแท้หึ
ครบแล้ว
โอ้ขี้ดื้ออีหลีว่ะ
สายปีน
สายปีน
มันเป็นสี่ได้พี่ เก้าศูนย์ศูนย์
กบกับเก่าแม่น
เออ
กบกับเก่า
เอื้องนี่เป็นศูนย์
อึ่งก็เป็นศูนย์แม่
เก้าศูนย์
อึ่งเป็นศูนย์
มันมาขึงว่า
เก้าศูนย์เก้าบ่บาสับ
เก้าศูนย์เก้าครับ
ครับเพราะว่ามันเนี่ยสั่นเนาะ
ต้องเป็นเลขเก้า ครับ
ก็เป็นศูนย์เงาคือตัวแรก
แม่นแม่นครับ
ตัวกลางก็เป็นศูนย์
นี่เป็นจังไดครับ ตัวใดน้อ
เอา
เก้าศูนย์ศูนย์ไหม
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
หรือเก้าศูนย์เก้า
ผมว่า
เก้าศูนย์เก้า
ผมว่าน่าจะเก้านะเพราะว่า
จ้ะจ้ะ เลขล่างมันได้สอง
เตะ
มันขาด
หรือว่าเก้าศูนย์แปด
มันขาด
มองอีกทีก็เหมือนเลขแปดอันนี้ เลขศูนย์เลขเก้า
กบยังคือขี้ดื้อถึง
เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าน่าจะ
สรุปก็คือคุณแม่มองเห็นตัวไหนที่นั่งอธิษฐานจิต
อ่าประมาณ เก้าศูนย์แปดจ้ะ
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อ่ะเขียนให้พี่น้องเขาเลย เก้าศูนย์แปดเด้อ
เก้าศูนย์แปด
ตรงนี้เลยเนาะ
คือว่าเก้าศูนย์เก้าเนาะอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ เก้าศูนย์เก้า
อ่า
เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดอ่ะแม่ให้ละ
ชัดเจนครับพี่น้อง อ่ะคุณแม่อธิบายอีกทีหนึ่งหน่อยครับผมว่าตัวเลขห้าศูนย์หนึ่งมายังไง
แม่สถาพร
อันนี้อันนี้จุดธูป
ไปแบบไหน ครับ
หัวหัวหมูเมื่อวานวันพระจ้ะ
ครับ
ไหว้ยาย จุดธูป
อืม
ได้ห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
อันนี้ไหว้ตรงพญานาค น้อยตรงนี้เลยจ้ะพญานาคที่อยู่บ้านโน้นเขามาอยู่หนองแล้ว มาอยู่กับมาอยู่กับเทวดาน้อย
อืม
เขาจะได้มีเพื่อนกันเขาบอกจ้ะเขามาอยู่เวลา กลางคืนกลางวันเขาก็ไป อยู่ในหนองหน้าบ้านจ้ะ
ครับ
เวลากลางคืนเขามาเล่นเมื่อคืนไม่เปิดน้ำให้เขาเล่นทั้งคืนเลย
อืม
คุณยายผมผมผมไม่เล่นน้ำโน้น ผมอยากเล่นน้ำกับเทวดาน้อย แล้วก็เปิดน้ำสายยาง ให้เขาจ้ะ
อืม
ตอนเช้ามาค่อยได้ปิด จ้ะก็ตัวนี้จุดธูปเมื่อวาน
สี่หนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
กับห้าศูนย์หนึ่งนี่บอกจุดธูปเมื่อวาน
ห้าศูนย์หนึ่งหัวหมู
ครับ
จุดธูปเทวดาน้อยได้สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับ
วันนี้จุดได้เก้าศูนย์แปดหรือเก้าศูนย์เก้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคุณยายวันนี้วัน
อืม
วันที่สิบแปด
ที่ สิบแปดเนาะ
จ้ะเมื่อวาน
นะครับวันวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดคุณยายนะครับ
ครับ
จ้ะ
วันพระเนาะคุณยายจุดได้ห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เทวดาน้อย
จ้ะ หัวหมู จ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็วันนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
จุดได้เก้าศูนย์แปดหรือเก้าศูนย์เก้าเพราะว่าลูกทุกคล้ายๆกันนะครับผม
จ้ะจ้ะเล่น
<laughs> ชัดเจน
ตรงกับเลขกบเลย
จ้ะแต่ว่า
ตรงกับเลขของอาจารย์
ตัว
แต่ว่าเก้า
สมุทรเลย
ครับ ตรงกับเลขกบกบก็เก้า
กบกบกบทอง
กบก็เก้า
กบสองตัวก็เก้า
ตั้งแต่ตั้งแต่ได้เขามาอยู่ด้วยถูกหวยทุกงวดเลย
ครับ ถูกทุกงวดเลย
อ้าว
เอาแล้ว
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
อ่า
ตั้ง
แม่ให้ป้าถาพรดูเลขกบ
คุณยายมือสวยจังเลยทุกวันนี้นะ
จ้า
ก่อน
ผิวพรรณคุณยายไหม
เทวดาให้
เก้า
โอ้เอื้องเห็นเป็นศูนย์ป่ะครับ
เก้า
คันไป
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าบอนี่
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าแล้วนี่ก็ว่ากบเป็นบ่
นี่เอื้อง
เออ
กบ
ครับแมน
กบแมน
ศูนย์เก้าเนอะ
แมนครับ
แมนกบ
อ้าว
เก่า
ไปตรงกับเลขถูกพอดีครับพี่น้อง
อาแม่ถือแน่นี่
พอพญากบบัดทีนี้
พญากบ เอ
อืม
โอ
า
้ คุณแม่สถาพร
ตอนเอามาตัวเล็กเองตัวตัวเล็กเท่าข้อมือจ้ะ
ครับ เท่าข้อมือนี้
กบทองคำ
จ้ะ มาเลี้ยง
โอ้กบทองคำ
มัน มันหาย กบทองคำ
กบทองคำนั่น
ครับ กบทองคำ
ชัดเจนครับ
ชัดเจน อ่าคุณยายมีอะไรจะฝากถึงเอฟซีไหมที่เป็น
อืม กบทองกบทอง
เอฟ ซี คุณยาย
จ้ะก็อันนี้แหละค่ะ
อืม ให้ตัวนี้เลย
<laughs> ตัดสองตัวด้วยเดี๋ยวจะไม่ได้เหมือน
อืม
หกหนึ่งสองอ่ะ
ครับ
อ๋อ
คุณยายสอบ
ไม่ไม่ตัด
สอบถามหน่อยครับคุณยายนิดนึงครับผมโอกาสที่จะมีตัวเลขเพิ่มเติมมีโอกาสไหมครับคุณยาย
ไม่แล้วค่ะคุณยายให้ตัวไหนตัวนั้น
ให้แค่นี้
ให้แค่นี้นะครับ
เลยจ้ะ
ไม่แค่นี้
จ้ะ
ไม่ใช่ว่ามีมาอีกแล้วให้อีก
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
เพราะว่าเอฟ ซี กลัว เอฟ ซี ให้
<laughs> ไม่
อ่า
ครับ
ค่ะ
เอซี
ผม
ก็
สิหาย
ครับ เอฟ ซี ให้อ้าวยืนยันเนาะนะครับคุณป้า
จ้ะ
ครับผม
ก็
สถาพร
ยายมีก็ให้ตัวไหนก็ตัวนั้นเลยถ้าถ้าถ้าไม่มาก็กลัวลูกหลานเปลืองเงิน
อ๋อ
อืม
ถ้ามาก็ได้เลย
ครับ
ตัดสองตัวด้วยจ้ะ
อืม
อย่าลืมตัดสองตัวอย่างนี้นะคะ
ตัดเอาเด้อ
ครับ
ตัดแบบไหนคุณยาย
จากก็ อย่างกับห้าศูนย์หนึ่งอย่างนี้ก็ตัดห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะ อย่างกับสี่หนึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็ สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
จ้ะ อย่างกับเก้าศูนย์แปดอย่างนี้ก็ แปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าแปดเลขสามตัวเราเราหมุนมันจะเป็นหกตัวแต่ได้มันก็ไม่ขาดทุน
ครับ
จ้ะร้อยคูณร้อยก็ไม่ขาดทุนเลย
ร้อยคูณร้อยก็ไม่ขาดทุน
จ้ะยายฟังภาษาเขาไม่ออก
เก้า เก้า
เอื้องเห็นเป็นศูนย์บ่ครับคันถาม
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าบอนี่
เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าแล้วนี่ก็ว่ากบเป็นบ่
นี่เอื้อง
เออกบ
กบ
ครับ
แมน
ศูนย์เก้านั่น
ศูนย์ แมนครับ
แมนกบ
อ้าว
เป็นยังสั้น
เขาคำนวณหมุนเขาคำนวณ
เป็นศูนย์เป็นเก้าเป็นศูนย์
ฮะ
ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หรือเก้าศูนย์แปดเก้า เก้าศูนย์เก้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ